ได้ยินแต่เพิ่นว่า
สูตรโบราณ
ได้ยินแต่เพิ่นประกาศว่าสิได้ไปรับถวายเพิ่น
พี่น้องครับ
ได้ยินแต่คณะกรรมการบอกแต่เพิ่นผู้นี้ ประมาณสามทุ่มสิได้มารับถวายสามทุ่มครึ่งจังจังสิได้ไปเปิดงานเพิ่นว่าซั่น ได้ยินเพิ่นบอกฟังกะโหลว่าแต่พุ่นนี่
เบิ่งกุ้งมา
เพิ่นบ่แจ้งกลุ่มติ เอ้า ได้ยินกรรมการเพิ่นบอกทางวัดพุ่นแหม
จักเราไม่ผู้ใดมาบอกเลยล่ะ
นี่
ต้มปลาอยู่นี่
ตกปลาอยู่นี่
นี่หยังนี่
ปลา
ปออาปลาปอปลานั้นหายากนะจ๊ะ
ที่แรก
ผู้ใดมาให้
เอาไปหลายแล้ว
พ่อชิตะ
โอ้
ที่แรกที่แรกเขาว่าสิไปหาเนี่ยกินพอกินตาเลยว่าสิไปเฮ็ดหยังไปเบิ่งหุ่นเขากำลังเฮ็ดหยังปะนะก็เรียกว่าไปเลย
โอ้สดสดปลาโอ้สดจะครับเนาะเป็น
เออจังมึงมากิน
อันฮอดที่สองมันจังจังสิลงมากินเดี๋ยวเดี๋ยวกินกินยามไหนบ่กินที่ยามยามยามนี่ติ
ทอดตีสองไอ้เหี้ยตะก้นหมอ
นี่เลยเดี๋ยวต้องก่อนว่า
เออ
กะว่าเฮ็ดไปเยอะๆไว้นี่
บ่ยากดอก
เพราะว่า
ตะแล้วนี่ดูแล้วตักไว้ให้ดอก
ผมมีเวลาลงมากินหรอกขนาดกับแยงกับแยงอ่ะ
อ่า
พ่อกินพ่อเหลี่ยมนั่นก็ว่าแซ่บขึ้นนั่งกินขันเป็นตอนก่อนก้อนสี่สามสามทุ่มสี่แซ่บอยู่ ขันที่ไปกินว่างอันตอนที่หาทุ่มมันก็แล้วท่านแล้ว
นี่ดูแล้วที่ยืนยืนขึ้นทางหลังดอก
ก็ได้กินแต่ยะสะ
เอาตะไคร้ให้มันหอมซื่อๆครับพี่น้องครับ
ปิ้งยังบัด
ปิ้งตะไคร้
เอาเพราะได้อาศัยเพราะได้อาศัยเตาเพิ่นนี่ล่ะต้มปลากระไดนี่แม่ขอบคุณบ้านฉิวเด้อ เออ
เออพ่อตายยังเพิ่นนี่
นี่แม่ ขอบคุณบ้านฉิวเด้อเตาบ้านฉิว
ดีเยอะ
ไปกำลัง
ขาว
พี่น้อง
ๆมันจะบ่ค่อยขึ้น
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าเอ่อแม่ครัว
ขึ้นไป
แล้ว
คือบ่มีไฟ
ใช้ไฟ ซื้อของหา
พวกบ่มี
อืม
ได้ใส่ถุงยางทุบเอาบักพริกอ่ะ
ขอโคกได้มาสั่นขอโคกได้ด้วยค่ะบ้านคิวผู้จัดการ
บ่
อยากได้โคกพะนะ
เพิ่นให้มาแล้วเอาลงที
ด้วยการที่เราของเสีย
คนอยู่ดอกแต่ว่ากับไปเป็นรับรับรับผิดชอบ
รับผิดชอบ
สิ่งที่ตัวเองทำ พี่น้อง
แล้วแล้ว
ผู้จัดการที่ต้มปลาสู้กิน จักสิใจกินมาบุมื้อนี้ว่างสามทุ่ม ภาคโดยรจนาลำเพลิน Official
ทุกคนย่อมมีความเก่า
ของหวานของหวานเกียร์
แต่ได้ยินปุ๊บปั๊บว่าอัน
เนี่ย
ยังวน
เมื่อคืนไงคะอยู่ในกลุ่มค่ะ เขาเตือนกัน
ก่อนแล้วไปทาง ของน้ำของ
ช่วยช่วยช่วยเว้าช่วยบอกกัน
แม่นบอกกัน
ปุ๊บปั๊บที่บอก
หนูอยู่ทั้งรถบัสหนูกำลังจ้ะหนูเอาของขึ้นไปเก็บเพราะว่าหนูไม่ได้เอาของไปรถตู้มาเนี่ยจ้ะ หนูไม่ได้เอาของ
เดี๋ยวปิดไป
บอเจ้าก็ปิดเอา
เอาครับพี่น้อง
หนูบ่เคยเอาของกลับไปเก็บบ้านแม่จ้ะ
ต้มปลาฝีมือ
หยุดงานไว้
นี่ละ
เอาไว้รถบัสนำ
ขอบคุณบันฉิวเด้อสำหรับเตา
ไปเบิ่ง
เรียนยังอยู่
ที่แรก
ขอหมอก็ยังเนี่ย
เบิ่งสิ
บ่เบอร์ได้
เบอร์สามสิบบ่ ปลาไหลก็หมอแล้วครับบัดนี้ร้อยมันฟดขึ้นจักหน่อย
กดปลามันตัวใหญ่พี่น้องก็สิพอดีแล้วครับน้ำเข้าปลาก็สิก็สิเป็นอ้อมที่เฮาบัดนี้
แม่นแม่นตัวใหญ่ๆก็มูน่ะมันบ่
แม่นก็สิเป็นอ้อมบัดนี้เพราะหยังก็ดีน้ำมันสิหน่อยมีสดน้ำบ่ได้
ถ้าบ่แซ่บเฮาก็ต้องโทษ
บ่เบอร์ได้นี่
เบอร์สามสิบบ่ปลาไหลก็หมอแล้วครับบัดนี้ร้อยมันฟดขึ้นจักหน่อย
กดปลามันตัวใหญ่พี่น้องก็สิพอดีแล้วครับน้ำเข้าปลาก็สิก็สิเป็นอ้อมที่เฮาบัดนี้
แม่นแม่นตัวใหญ่ๆก็มูน่ะมันบ่
แม่นก็สิเป็นอ้อมบัดนี้เพราะหยังก็ดีน้ำมันสิหน่อยมีสดน้ำบ่ได้
ถ้าบ่แซ่บเฮาก็ต้องโทษ
บ่เบอร์ได้นี่
เบอร์สามสิบบ่ปลาไหลก็หมอแล้วครับบัดนี้ร้อยมันฟดขึ้นจักหน่อย
กดปลามันตัวใหญ่พี่น้องก็สิพอดีแล้วครับน้ำเข้าปลาก็สิก็สิเป็นอ้อมที่เฮาบัดนี้
แม่นแม่นตัวใหญ่ๆก็มูน่ะมันบ่
แม่นก็สิเป็นอ้อมบัดนี้เพราะหยังก็ดีน้ำมันสิหน่อยมีสดน้ำบ่ได้
ถ้าบ่แซ่บเฮาก็ต้องโทษ
เออ
เอายาน้ำแม่ไปสองเม็ด
ปลาที่หอม
ไปหลาย
กินเลยจะแรงโป่งโป่ง
ไว้ระดับนี้เนาะ
เอายาน้ำแม่ไปสองเม็ด
ดูครับพี่ครับมันธรรมดาเลยครับพี่ต้องใส่พัดลมเป่ามันนี่อาจารย์บ่เดียดแน่นี่จับพัดลม
เพราะว่าลานจอดรถสนามติดครับตอนนี้
ครับหอยใหญ่ครับพี่น้อง
ข้ามได้เลยนะครับ
โอ้ฝีมือผู้จัดการมาเดียวบ่นี่
หอมไปจะแซ่บ
หอมมันจะสดขนาด
ไปจะได้กินไป
ขี่รถตะนี่ฮอดภาคใต้ก็บ่ได้กินด้วยรสชาตินี้
ขี่ไปไกลเลยภาคใต้
เลยขี้ไปกินฮอดผักแต่
แต่ว่าก็ต้องไปไกลนี่ล่ะฝีมือเราเลยไกลแล้วว่ะ
ว้ายบ่ทั
ปาดพ่อครัวหัวป่า ใส่ลงไปบาดนี่
เสียบมันหมูไป
สำนี่ล่ะ
จนว่าน้ำเหนียว
ละ
นี่
โซเดียมคาร์บอเนต
เออ
ตัวนี้ที่จริงมันเป็นตัวกระตุ้นเลย
ถูกต้อง
ตัวกระตุ้นต้อมมันจะมันไม่ได้มันไม่ได้ไปทำส่วนอื่น
พูดได้ว่ากินแล้วหัวโลกบ่แม่นเลยครับมันบ่แม่นเป็นทางการแพทย์ถ้าร่างกายขาดโซเดียมคาร์บอเนตเนี่ยก็จะเป็นพวกโรคโปลิโอโรคอย่างไปสิได้คือกันดิ
อืม
ถ้ากินอยู่ในพูแต่มันจะทำให้ร่างกายบวมก็ยังเขากินเหล้ากินเบียร์เนี่ยโซดา โซดาที่มีฤทธิ์เป็นกรดโซดาน้ำอัดลมเบียร์เนี่ยมีโซเดียมคาร์บอเนตคือคือเด็กคือการซับกินผงชูรสล่ะ
เห็นว่า
มันสิหนาบวมหนาหยัง
ฟังผู้จัดการมาเดียวเห็นแล้วกินได้สาระ
ฟังจ้าฟัง
ตัวผงชูรสเป็นตัวกระตุ้นตัวเปิดปุ่มเปิดเปิดปุ่มให้มันอร่อยเราไปแข่กิน
มีหอดสาระมีหอดไหลสาระ
โจก
แค่นี้แค่นี้แกนี่บ่มีลิ้นเด้
โจ
มันบ่สมว่ะ
จระเข้ไม่มีลิ้นจระเข้ไม่สามารถสัมผัสลิ้มรสได้ไม่ได้กินอย่างเดียว
แน่
แมนกับงูกินอย่างเดียว
แม่นเจ้าคันรู้จักว่าแซ่บพวกนี้บ่มีน้ำเหลือเอาว่ะ พวกจระเข้พวกงูถ้าถ้ามันรู้จักว่าอร่อยมันจะไม่มีอะไรเหลือในโลกนี้
โอ้ยพอดีแล้วใส่ผงชูรสเข้าไปมันแมน
เขาเกิดมาเพื่อที่จะกิน
ใช่เหรอ
แต่ไม่สามารถรับ
เอามามันนี่สิเบ้าพี่น้องฟังนะ
ไป
สุกแล้วครับบัดนี้ครับสุกแล้ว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 
ตากออกก็ได้
สุกแล้ว
แล้ว
เสียไป
หากินมัน
ก็คอยกินสมเนาะ
ว่าจะว่าผสม
แม่มันเดี๋ยวมันต้องสวยมันยังมันใส่
ไอ้เอาถ้วยมาแม่เสียนนท์
เอาผักใส่ไป
เอาให้มันเย็นก่อนจะอย่าฝ่าว่า
คนสมอยู่
เป็นยังไงก็ประสาน เป่า ประสานเอายาน้ำข่อยสองเม็ดแม่มือสองเม็ดไหนก่อน
ให้มันกิน
ยายยังไงเอาออกมามึงแม่
เจ้ายายังให้มันกิน เปลี่ยนไปเลย
มาปวดหัวอีหยังคือเปลี่ยนไปคักแท้
พอดีแล้วรสชาติสิเข้มกว่านี้ก็บ่ได้ อ้าวบักฮานี่จะไปใส่หยังมาบาทนี่
ประสานเอายาน้ำสองเม็ดนึงก็เป็นบ้าคักเนาะตกมา
ผมผมเอาเขามาแล้วผมเพิ่น
เอามาสิตักให้มา
จัดการไง
ตั้งแต่แล้วเขาสวยมาใส่เขาแล้วเขาไม่กินน้ำนี่เด็กเขาก็นี่เด็ก
คือด่าเขาคักด่าเด็ดบักฮาย
มาแล้วอาจารย์หวังมาแล้วสุกแล้วครับบัดนี้
อาจารย์วางเอาเขาว่า
เอาสิตักเด้อบัดนี้พี่น้องสิตักเด้อขออนุญาตเด้อ
กินปีนี้เด้ออย่าไปกิน
ต้มปลาฝีมือผู้จัดการประเทศ
ไอ้ผู้ใดที่ได้กิน
ตักเอาตักเอาตักเอา
ได้กินง่ายๆเด้อ
หัวมันอยู่ล่างนี่นะ
จัดการ
หัวมันอยู่ล่างพอได้เท่าแต่หัวนี่ก็ หมอน้อย หมอนึงแล้วเนาะ
เอาพวกไม่ข่อยแน่ข่อยจะไปตักไปให้นุ่มโจข่อย
เอาใส่ผู้ใหญ่หยุดก่อน จ้าเอา ก็เดี๋ยวหัวตั้งหาก
จะสดน้ำไก่วะ จะมาสดน้ำไก่ก็จะเอาผักกระแยงกัน
โอ้ตัวใหญ่แห้ง บ่ข้าวดอกเพราะว่าเฮ็ดดี
ข้าวอยู่
ข้าวเดียวเบิด
ข้าวเดียว
ตักหอมแดง เอาขึ้นกินไปกินมันแบบนี้ เอามาลงพี่แหม่ ว้าย
โอ้ยบ่ได้แท้มันกินยา
หากินแตะข่อยได้บัด
โอ้ยเก็บมันใส่
ลงน้ำพยาบังไปเถอะ
ว่าเจ้าก็ว่าเสียวใส่ผักตรงนี้
ครับ
เอาเถ่าถือกล้องไอ้ก่อย
ต้มปลาโอ้ยแต่แซ่บแต่แซ่บแต่แซ่บ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้สำนีเด้อต้มปลาคอใหญ่พลอยชิตาครับ
เดี๋ยวมากินน้ำ